ก็เอาละครับ ตอนนี้คุณอยู่กับ Channel Natapongz TV
ストライカーズ
แล้วนี่ก็คือเกม
2013。
นั่นแหละครับ ตามที่เทนมะพูดนะครับ ก็ Inazuma Eleven Go Striker 2013 ใน part ที่ เท่าไหร่วะ
データを選ぼう。
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ย เดี๋ยวเอา เดี๋ยวดิ เฮ้ย ลืมจริงวะ 3 4 12 13 14 15 แล้ววะ
遊びたいモードを選ぼう。
น่าจะ15แล้วนะครับ <laughs> ลืมเลยอ่ะ12มันเบต้า แล้วก็13 13ล็อกหลบโก14ล็อกหลบโกถูกแล้ว ถูกแล้ว ถูกแล้ว มา ก็จากคนคอมเมนต์ part ก่อนๆเนี่ยก็มีมามากมายนะครับ ว่าอยากให้เล่นไทโยบ้างอะไรอย่างนี้ ก็แน่นอนครับผมต้องเล่นอยู่แล้ว เพราะว่าต่อไปเนี่ยมันจะไปเจอซานาร์โดเมนนะครับ ทีมซานาร์โดเมน แล้วก็มีคนอยากให้เล่นเบิร์นกับกาเซล อ่ะ เบิร์น อ่ะ กาเซล ก็จริงๆมันจะมีเวอร์ชั่นนางุโมะกับซูซูโนะด้วยนะครับ เป็นภาคหลังแล้วอ่ะ เป็นภาคแบบทีมชาตินะ แต่ว่าเราก็ไม่เอานะครับ เราเอาเบิร์นกับกาเซลนี่แหละ แล้วก็เอ็ดก้าใช่ไหมที่ทุกคน มีคนคอมเมนต์มาว่าชอบเอ็ดก้านะครับ เพราะว่ามันก็เตะไกลได้ ก็โอเค เดี๋ยวเล่นให้ดูก็ได้ครับ แต่ว่ามันค่อนข้างยิงเบานะ ถ้าเกิดเราไม่ไปแบบ อัพ stat มันอ่ะ เอ้ย แต่ว่าวันนี้ผมเครื่อง lag อ่ะ ไม่รู้ทำไมนะครับ อันนี้อัพฟรอไดทีแบบ God Break นะ ก็ซื้อมาด้วยแล้วกัน โอเคครับ เดี๋ยวผมจัดตัวนักเตะแป๊บหนึ่งนะครับ จะว่าไปผมลืมบอกไปนะครับ part ที่แล้วที่มันตัดจบไปอย่างนั้น เพราะว่าเมมเต็ม <laughs> เมมเครื่องเต็มนะครับ ก็โอ้ยเสียงแทรกขออภัยนะครับ ก็เนี่ยจริงๆมันมีไอ้ซูซูโนะกับนากุโมะด้วยเนี่ย ส่วนคินาโกะนี่จำเป็นครับ เป็นตัวละครที่เป็นกองหลังนะครับ แต่ว่าสามารถยิงได้ด้วยนะครับ ก็ ถือว่าเจ๋งมากนะครับ ก็มิกซิแม็กก็ได้ถ้าเกิดเราชนะทีมสนาร์กโดเมนนะครับ เพราะฉะนั้น เราก็จะ มาจัดตัวเอาคินาโกะเข้าทีมกันด้วยนะครับ ก็เอาใครอีกอะ คิโดออกแล้วกันเนาะเอาคินาโกะมา อันนี้ก็มี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 มีทั้งหมด 11 ตัวนะครับ ที่จะ Mixi-max ได้ แต่ว่าจริงๆซูรุงิยูอิจิในเรื่องไม่เกี่ยวกับโคโนสตอมนะครับ เพราะว่าในไทม์ไลน์หลักเขาบาดเจ็บนั่นเองนะครับ ก็แต่เป็นคนหนึ่งที่ Mixi-max ได้นั่นแหละ ที่ขาดไปก็มีโทบุนะครับ ที่ยังไม่ได้เล่น แล้วก็อีกคนหนึ่งก็ซานะอวาโลนิกจากซานะโดเมนนั่นแหละที่เราต้องไปชนะเพื่อเอาเข้าทีม เอาเอ็ดการ์เนาะที่ทุกคนอยากให้เอามาเล่นใช่ไหมแล้วก็เบิร์นกับกาเซลโอเค คนสุดท้ายนะครับ แอฟโรไดทีไหม หรือเราควรจะเอาโกสำรองไปสักตัวหนึ่ง ไม่ <laughs> เป็นไรครับ เพื่อความมันเราจะไม่มีโกสำรองนะครับ เราก็จะเอาตามนี้เลย <laughs> ก็โอเค ชินสุเกะไปเป็นโกไป stat ลับก็แค่ C เองอย่างอ่อน <laughs> ชินสุเกะนะครับ ก็โอเคนะ ถ้าถูกต้อง ต่อไปนะครับ ผมใช้ 4-3-3 แบบนี้นะ มัน triple slide ตอนแรกได้ มันแย่งบอลได้ดีครับ ถึงแม้โคโนสตอมตามในเรื่องมันจะหลัง 3 ก็ตามนะครับ แต่ว่าก็ เราเล่นหลัง 4 นี่แหละ ก็เอา คิริโนะนะครับ คิริโนะนะ มาไว้ข้างหลังนี้ คินาโกะก็อยู่นี่ สลับเฟแล้วกัน เพราะว่าเฟเนี่ยมีท่าบล็อกเหมือนกันนะครับ พวกตรงกลางเนี่ยผมจะเน้นให้มันมีท่าบล็อกครับเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูนะ คือคินาโกะเนี่ยเดี๋ยวขอใส่ท่าไปก่อน เนี่ยครับท่าบล็อก 1 ส่วนคิริโนะก็นี่นะครับ 2 แล้วก็เฟเนี่ยครับ 3 แล้วก็ตัวไทโยเองก็นี่นะครับเนี่ย ท่านี้ 4 แล้ว แล้วก็ ถ้า เป็น ซูรุงิก็ไม่มีท่าอะไรเอาไปไว้ข้างหน้าแล้วกันเนาะ อันนี้ก็ไปข้างหน้าแล้วกัน <laughs> ก็จัดมั่วๆตามนั้นไปครับ นี่เอาพวกโคโนสตอมมาให้หมดเลย ใครแบบ mixi max ได้ หรือว่ามีสิทธิ์ที่จะ mixi max ได้ก็ต้องเอามาให้หมดนะครับ เทนมะมันต้องเป็นร่างไหนอะผมจำไม่ได้แฮะ ซูงิยูอิจิเอาออกไปก่อนแล้วกันนะ คือแบบ ผมไม่มั่นใจไง ไอ้พวกมีท่าเลี้ยงเอาไว้ข้างหลังก็ได้ โอเคครับ แบบนี้แหละนะ ตามนี้ไปก่อนนะครับ เราจะไปสู้กันเลย ไม่เข้าใจนะครับ วันนี้เกมมันแหลกอ่ะ ก็ <laughs> มีเสียงแทรกที่บ้านขออภัยนะครับ มา save state นิดนึงไป อย่าเพิ่งสู้นะครับ ไปทางนี้ก่อน ทางนี้มันมีอะไรมากมายครับ การพนันเหรอ ไม่เล่นดิ การพนันเนี่ย เปิดกล่องเลยแล้วกัน เอาอะไรก็ได้อ่ะ โห แล้วได้อย่างยากอ่ะ อย่างเงี้ย คัมภีร์ เอ้ย ได้เว้ย คัมภีร์ TP นะครับ โอเคมา เจอกันโทบุใช่ไหม เห็นมีไดโนเสาร์ เยี่ยม ตัวนี้ผมต้องเอาเข้าทีมอยู่แล้ว ต้องเอาแน่นอน แน่นอนครับ แบบ เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ Mixi-max ได้นะครับ แล้วมีร่างอวตาร แต่เสียดายติดอาวุธไม่ได้นะครับ เบต้ากินเผ็ด กิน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 น้ำกูด้วยอะดื่มน้ำดื่มน้ำต้องใช้คำให้ถูกนี่ ดื่มกินเฮ้ยดื่มน้ำมากิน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  เอาเผ็ดเลยไม่ พลาดพลาดพลาด โอ้นานเหลือเกินไม่น่าพลาดเลยว่ะ อะไรโทบุโทบุ หมดแล้ว31เองอ่ะโอ้ เยี่ยมมากเลยโอ้โห ผู้จัดการทีม ผมจะเลือกใครดี เย้ ชนะมาแล้วโอ้โหได้โทบุนะครับมา อีกแล้วโอ้โหคัมภีร์เต็มเลยงั้นก็ต้องกดแถวนี้แหละ เยี่ยมครับ TP อีกแล้วเหรอโอ้โหคัมภีร์ TP นี่ไม่ค่อย work เลยอะไม่ชอบไม่ชอบ มาครับเราไปทำการซื้อนักเตะอีก จริงๆน่าจะมาแข่งกับโทบุก่อนนะอย่างนี้มันเสียเวลา โอเคซื้อโทบุนะครับ เข้าทีมเข้าทีมเข้าทีม โอ้ยเนาะจะแหลกไปไหนอะวันเนี้ยผมว่า cast แล้วต้องโคตรแหลกแน่เลย เอาใครออกดี มา เบต้าเดี๋ยวผมฝึกไปเจอกับทีมนี้เลยสนาร์กเนี่ยเดี๋ยวผมจะได้ให้มันติดอาวุธได้นะโอเคมาเจอกันครับ
俺は強いがよく吠える。
มา ผมเสียงเป็นหวัดนิดนึงนะครับก็แบบ
チームの設定をしよう。
นะ เป็นอย่างนี้แหละโอเคทีมผมเริ่มเลย
試合開始だ。
さあ試合開始だ。
โอเคไม่ได้แหลกขนาดนั้นนะครับโอเคอยู่ ถือว่าใช้ได้นะครับก็การตั้งค่าแบบผมเนี่ยก็ไปดูกันได้นะครับผมเคยสอนไว้อยู่นะอาจจะแปะลิงก์ไว้ที่การ์ดมุมขวาบนก็ได้โอเคมาครับก็อันนี้เทนมะนะเนี่ย
行くよ、シュー
เอาแล้วนะชู
ミクシトランス。
มิกซิทราน ชู ก็สำหรับใครที่เพิ่งมาเจอ channel ผมเนี่ยก็ช่วยกด subscribe กันด้วยนะครับก็
行くよ、
หรือว่าใครที่แบบดูมาเรื่อยๆแต่ว่ายังไม่ได้ subscribe ก็ช่วยกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
ミキシトランス。
อ้าว Mixi-max John Joan of Arc นั่นเองครับมาชินโด
俺に力を。
เอาแล้วนะท่านโนบุนากะ มิกซิทราน โนบุนากะ เอาเฮ้ยโดนตัดเลยเหรอโดนตัดอย่างนี้เลยเหรอโอ้โหมงทำประตูอะครับเดี๋ยวดิ
テマ、
สไลด์ดิ
そうだ、集中だ。なんとかなるさ。
เอามาขอให้เฟเปิดเอาเฮ้ยจะให้เฟเปิดหน่อยเฮ้ยซานาจะโหดไปไหน ส่งไปให้เฟ
調子に乗らないことね。
สำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าคินาโกะ เป็นอะไรกับเฟย์เนี่ยก็ spoil เลยนะครับ spoil เลยเพราะว่าเรื่องมันออกมาเป็น10 ปี ผมว่าเกิน10 ปีแล้วนะครับก็ เฉลยเลยนะ
バウンサー
คินาโกะเนี่ยเป็นแม่ของเฟย์นะครับ แต่ว่าเดินทางผ่านไทม์ไลน์มานะครับส่งมาโดยสปอนเซอร์ X นะในเรื่องนะ เฟย์เนี่ยผมปกติจะให้ใช้ท่าประสานกับเทนมะนะครับ
よし、
แต่ว่า part เนี้ยผมแบบ ให้เฟย์ยิงคนเดียวไง
キックオフで試合再開。果たして追いつけるのか。
ก็เป็นท่าติดอาวุธไปนะครับอะไรฮะนายอะไร อ้าวไทโยนี่ครับ ไทโยนี้ทุกคนอยากให้ ผมมาเล่นกันเยอะนะครับมา
バクエッジドリブル。
Spark Edge Dribble ไปแล้ว ส่งไปให้ใครส่งไปให้ใครให้นิคิกิเหรอ นิคิกิ ยิง ดาบบรรพบุรุษ ไปเลย ชินโดซ้ำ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 ขอไม่เอาท่านี้เฮ้ยมันทำไมมันชอบซ้ำฟอร์ทิซิโมอ่ะ ทำไมไม่ซ้ำ ทำไมไม่ซ้ำไอ้ท่าเลเวล3วะมันก็มีอยู่อ่ะ อะไรของมันวะ โอ้โห อย่างนี้ก็โดนตัดสิวะ ไม่เข้าใจชินโดอ่ะ
行かせろ、行かせない。
แย่งมาคิริโนะโอ้โหวงใหญ่มาก
フラム。
เลิฟเล่ม เรียบร้อย มา เอาแล้วนะ
ミキシトランス。
มิกซิทรานไทแลนโด แหมให้เฟโชนะครับ
決める。
เอาละ
古代の牙。
เขี้ยวดึกดำบรร ขอท่าเคลื่อนย้ายไม่ใช่เคลื่อนย้ายในพริบตานะมันท่าโงกุลเดี๋ยว เพิ่มกำลังในพริบตาซ้ำไม่ได้อะอะไรวะ
ミッションコンプリートだね。
Mission Complete แล้วเหรอเนี่ย
ザナークドメインのキックオフで試合再開。
แมตช์นี้เรามาโชว์ท่านะครับไม่ได้แบบใช้ท่าธรรมดาเฮ้ย ไอ้ไทโยนี่พร้อมมากอ่ะขนาดเพิ่งเลี้ยงไปนะสงสัยแบบฟิตจัด ส่งไปให้คนนี้ครับเอ้าไม่พร้อมเฉยเมื่อกี้นึกว่าพร้อมแล้ว มันหายพร้อมไปแล้วอ่ะเอามาดิอัจฉริยะในรอบ10 ปีอเมมิยะไทโย
行かせないよ。
โอ้โหโดนอีกแล้วอ่ะมันแย่งอีกแล้วครับ เราก็ต้องเลี้ยงอีกแล้วครับ
爆裂ドリブル。
Spark Edge Dribble นี่ไงล่ะแย่งเหรอแย่งเหรอฮะ
はあ。
ชินโดมาชินโดชินโด มาแล้วนะ ฮึบ เซตซึนะบูส สุดยอดนะครับ แซนเดอร์คัตเตอร์ แซนคัตเตอร์นะครับ เฮ้ยตัดได้เหรอเฮ้ยมันโหดจังวะ เฮ้ยมันตัดท่าชินโดได้อ่ะโคตรโหดเลย สไลด์ ไม่ธรรมดาแล้วครับอย่างนี้ มา
古代の牙。
เขี้ยวดึกดำบรรพ์
任せな。
โอ้โห นี่ก็ใช้ท่านี้อยู่ได้มีท่าเดียวใช่ไหม Sand Cutter โอ้โหเทพจัดอะ แย่งมาโอ้โหท่าเวล1ด้วยนะแพ้แน่เฮ้ยมันยังอ่อนกว่าท่าเวล1อีกเหรอ Spiral Draw โอ้โหใส่ท่านี้มาด้วยนะให้หายคิดถึงไปเลย รู้สึกว่าผมจะไม่ได้ใส่ท่าประสานมานะครับรอบนี้ใส่อวตารมามันก็จะแบบใช้ไม่ได้ตอน Mixi-max กันนะ Black Ash นี่ไง Black Ash เท่าฐานดำ Sand the Cutter เรียบร้อย 3-0 นะครับ
引き離した。
やったー、決まったぞ。
เยี่ยมทำได้แล้ว
ザナークドメインのキックオフで試合再開。
เอาเว้ยซูรุงี้พร้อมนะครับ
果たして追いつけるのか。止めろ。任せて。
สไลด์โอ้โหมันหลบได้ไงวะเนี่ยเฮ้ย อะไรของคุณเนี่ยส่งกันไปส่งกันไปกันมาอยู่ได้เฮ้ยเดี๋ยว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  อะไรเนี่ยเฮ้ยเวล3เลยเหรอ โอ้โหก๊อฟคังเงียมะมา โอ้โห โอ้โหบล็อกไม่ได้ด้วยนะเลเวล3มาแล้วต้องเจอนี่ ติดอาวุธร่างอวตาร กระโดดลอยฟ้า defense กระโดดลอยฟ้า punch ก็ หมัดลอยฟ้าเดี๋ยวหมัด <laughs> ก็นั่นแหละครับคือ ชินสุเกะนี่แปลกนะ คือในเกมนี้เขาไม่รู้เขา miss เขาทำพลาดมาหรือว่าอะไรแต่คือ ปกติอะครับเวลามีติดอาวุธมันต้องมี cutscene โชว์สิใช่ไหม เอาเตะหน้าเฉยเลย คือมันต้องมี cutscene โชว์ดิตอนที่ติดอาวุธอะเรียกร่างอวตารออกมาอะไรแบบเนี้ย แต่ชินสุเกะไม่มีครับแปลกมากนะ เฮ้ยความ lag มาเยือนแล้วอะ โอ้โหอีกนิดเดียวพร้อมแล้วเลี้ยงไม่ได้
マグネットドロー。
Magnet Draw ไม่เข้าใจเครื่องผมครับ โอ้โหแย่งมารัวๆ เลิฟเล่ม นี่มิกซิแม็กกับผู้หญิงด้วยนะคิริโนนี่ผู้ชายนะครับที่ตอนผมชมพูอ่ะเอ้ย สไลด์ ส่วนตอนที่ เฮ้ย เอาแล้วไงโจโฉ มิกซิทรานโจโฉ มาดิมาดิ มาดิยิงมายิงมา ยิงมาดิ เอาดิ หายนะปะทุ ป้องกันได้ เลิฟเลมอีกแล้ว ชิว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  ไม่ต้องติดอาวุธก็รับได้นะ อุทบิพันช์ เฮ้ย มันจะอ่อนไปไหนวะชินสุเกะเดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ยซานักมันโหดว่ะ ดูดิ หายนะปะทุมาแล้วอ่ะ แล้วคือผมกันแล้วนะ เลิฟเฟลม แล้วมันทำไมยังทะลุแล้วเลเวล2อีกนะ นี่รวมกันเลเวล5เลยนะ3 บวก 2เนี่ยมันกันไม่ได้ได้ยังไง
キックオフで試合再開だ。
ก็เป็นว่าสนามันโหดนะครับลืมบอกไปว่า part ที่แล้วที่เราชนะลิตเติ้ลกีกันมาผมก็ได้เปลี่ยน ชุดเป็น ชุดของทีมลิตเติ้ลกีกันแล้วนะครับ เอ้าเลี้ยงสิทำไมกดเลี้ยงไม่ได้อ่ะเฮ้ย ผมว่าเกม bug เมื่อกี้มันพร้อมพอดีครับชินโดพอมันพร้อมพอดีแล้วมันให้กดมันเลยกดไม่ได้ โคตร bug อ่ะ ก็นั่นแหละครับปล่อยมันไปนะ
キーパー見事に止めた。
คินาโกะยิงทันไหมฮะทันไหมทันไหม ขอสองคนขอสองคนหมดเวลาก่อนโอ้ยเอาแย่งอีกเหรอหมดครึ่งแรกยังไม่จะมาแย่งอีก3-1เว้ย โอเคครับเรามาเปลี่ยนตัวกันดีกว่านะ อย่างเทนมะเนี่ยว่ามีมิกซิแม็กแล้วนี่เปลี่ยนเอาเอ็ดการ์ลงมาเนี่ยเปลี่ยนเลยเปลี่ยนทุกคนที่มีมิกซิแม็กแล้วนะครับ ให้ เป็นตัวที่ เรียกว่าไงดี shoot chain ได้เนาะเอาไปไว้ข้างหน้าอะไรประมาณนี้ครับ ประมาณนี้
さあ後半戦開始だ。この試合どんな決着が待っているのか。
เฮ้ยเดี๋ยวนะ เทนมะมันมีมิกซิแม็กก็จริงแต่ว่ามันต้องเอาชนะทีมนี้ด้วยป่ะ เพื่อที่จะได้กษัตริย์อาเธอร์อ่ะลืมเลยครับ เสียดาย
サンライト。
อันนี้ชุดผมเนี่ย ชุดทีมผมเนี่ย ทีม Little Gigan นะครับ ที่ชนะมารอบที่แล้ว รวมถึงโลโก้ด้วย ส่วนเบต้าครับมาแล้ว
叩き潰して
ถ้ายิงไกลเรา โอ้โห แรง 90 นะครับ
アテナ Armed。
ติดอาวุธ มาครั้งแรกที่ตั้งแต่ที่ผมซื้อมา โอ้โห ที่ผ่านมาคือฝั่งตรงข้ามใช้นะครับ บอกเลยว่ายิงไกลได้ท่านี้ Sand Cutter เรียบร้อยเบต้าไม่พลาดหรอกครับ ยิงได้ประมาณ2ครั้งนะในเกมอ่ะ
跡形もなく叩き潰してやる。
เพราะแบบมันต้องกินแรงมากนะครับ
ザナークドメインのキックオフで試合再開。
ขออภัยนะครับที่ part นี้ lag อ่ะ คือมันไม่เข้าใจเหมือนกันอ่ะ
こっちの番。
ปกติมันก็ไม่ค่อย lag นะ แต่ว่าบาง part มันก็ lag อย่างแบบ อธิบายสาเหตุไม่ได้เลย อุ้ยโดนสไลด์เลยเหรอ ดูดิมัน lag มากอ่ะ
一方的な試合展開だ。
止めろ。行くよ。行く。いい気になるな。行くよ。
เฮ้ยมันจะลิงชิงบอลอะไรขนาดนั้นวะ มานี่
私がシュートします。
เอา โอ้โห จะล็อกหลบโก
止めて。
อีกแล้วเหรอ ไอ้ extended zone เนี่ย โอ้โห ชินซุเกะผมจะรับไหวไหม extended zone เอาไงครับ คิดว่าไหวเปล่า ผมว่าใช้ไปนี่ TP หมดอ่ะ ขอลองนี้หน่อย ผมว่าไม่ไหวอ่ะ เอาจริงๆนะ ชินซุเกะมันอ่อนมากอ่ะ กระโดดลอยฟ้าพัน เฮ้ย ได้ว่ะ โอเค ให้ใครดีอ่ะ มันไม่พร้อมอีกแล้วอ่ะ ซูรุงิจะพร้อมก็ไม่พร้อม มานี่ ให้เฟเอง
負けは許さない。
ติดอาวุธร่างอวตาร
高速投資ロビン。
นักรบความเร็วแสงโรบิน ติดอาวุธ ตัวละครเฟนี่ผมชอบมาก ในเรื่องอ่ะ
ロビン
คือมันเจ๋งอ่ะ แบบ นักรบความเร็วแสงโรบินก็เท่ <laughs> เป็นกระต่ายนะครับ เอาเข้าไป จะตัดลูกอยู่ได้ โอ้แต่ TP ทีมมันนี่เต็มเลยนะครับ แบบ โหดมากอ่ะ ต่างกับชินซุเกะเราที่ไม่เคยพร้อมเลย ไม่เข้าใจเหมือนกัน เวลาจำเป็นนี้ไม่พร้อมเลยนะ เวลาแบบไม่จำเป็นนี้พร้อมจังเลย เอาแล้วไง นี่ของจริงละ นี่ของจริงแล้วครับ นี่ของจริงแล้วครับ เอาแล้วไงมา โซดีแอคโอ้โห เรปริซัน เลปิซันเลปิซึมปะ เลปิซึมดิ มาเตะกลับหน่อยริวเซ่เบลดขาหักเลยเอื้อโอ้โหอย่างนี้ ต้องท่านี้แหละครับ ชินซุเกะเราไม่เคยพร้อม กระโดดลอยฟ้าพันช์ นี่ไงล่ะรับได้แล้วโอเค แต่จริงๆน่าจะลองใช้ท่า2มากกว่านะเพราะว่าเมื่อกี้ไทโยมันทำให้เบาลงแล้วอ่ะพลาดมากเลยอ่ะ ไม่น่าเลย ชินซุเกะนี่มันไม่คิดจะพร้อมให้หน่อยเหรอ ฟาวอ่ะเกมนี้มีฟาวนะครับ <laughs> งงเลยมีฟาวเฉยมานี่ ติดอาวุธหน่อยมา มุซาชิติดอาวุธ ดาบบรรพบุรุษโอ้โหแล้วชุดนี้คือเหมาะกับตอนนี้ยุคนี้มากเลยครับแบบเห็นมีแต่ภูเขาเฮ้ยขอซ้ำหน่อยขอโชว์หน่อย Northern Impact แป๊บนะไอ ตัวกองหลังฝั่งข้ามอ่ะมันมีตัวหนึ่งที่เตะ Atomic Flare ได้ท่าเดียวกับเบิร์น ทุกคนรู้ไหมครับแต่ว่ามันไม่ยอมใช้ครับ ไอตัวกองหลังผู้หญิงหัวม่วงๆอ่ะ คือมันได้อ่ะแต่มันไม่ยอมใช้ก็ไม่เข้าใจมันนะครับเดี๋ยวผมชี้ให้ดูนะ คือมันดันไปกดท่าแย่งเฉยเลยแทนที่จะกดท่าเตะกลับ งงเลยฮะอะไรของพวกแกเนี่ยฮะเอ้ยแย่ง โอ้ยจะสไลด์ว่าวอะไรขนาดนั้นเอาให้โดนหน่อยดิ ส่งไป โอ้โห เอาเข้าไป burn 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 แล้วเตะกลับ burn แล้วเตะกลับ เฮ้ย เฮ้ยอันนี้ bullet อะไรสักอย่างอะ เตะกลับดิ Atomic Flare โอ้โหทะลุเอาแล้วไงของจริงอย่างนี้จะรับได้หรือไม่ ชินซุเกะ รับให้ได้บ้างเถอะในเรื่องก็รับอะไรไม่ค่อยได้อยู่แล้วแล้วก็รับไม่ได้จริงด้วย โอ้โหชินซุเกะ เอ้ยพวกนี้นี่ ให้ใครยิงดีให้ซูรุงิแล้วกันวันนี้ไม่ได้ยิงเลยชนก่อนโอเค เอ้ยมันจะไม่ได้ยิงเลยเหรอวะ เฮ้ย โอ้ ขอสไลด์หน่อยเถอะวะ ส่งไปซูรุงิเคียวซูเกะนี่แหละครับนี่แหละครับตัวเนี้ยตัวเมื่อกี้แหละที่สไลด์ไทโยเราอะ ชื่ออะไร ฟาชาซาชาเอ้ยหรืออะไรไม่รู้เหมือนกัน ลืมละ เอาละครับอันนี้ของจริงแล้วครับ ผมว่าเหลือมือเปล่าอะครับอย่างเงี้ย โอ้สูสีขึ้นมาเลยว่ะ ปกติ ผมได้เล่นแบบเล่นๆหมดเลยนะ ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมพอเปลี่ยนเป็นทีมโคโนสตอมแล้วกลายเป็นแบบนี้ไปได้วะ เฮ้ย
ちょろいちょろい。
กลายเป็นเกมจริงจังขึ้นมาเฉยเลย
さあキックオフで試合再開だ。さあどう攻撃
ปกติผมไล่อัดมันข้างเดียวเลยนะ
後半終了目前。
จนขนาดต้องไม่ใช้ทำให้ตายอ่ะแต่ครั้งนี้คือแบบต้องใช้แล้วอ่ะ ซูรุงิ เอาวะดิจะเตะกลับไหมฮะไอ้ฟาชาซาชาหรืออะไรสักอย่าง ติดอาวุธ เทพดาบแลนสล็อตนะครับร่างอวตารซูรุงิเนี่ย ดิ่งมรณะไปเลย ไม่เตะกลับนะครับเตะกลับไม่ได้ แซนเดอะคัตเตอร์ เรียบร้อย7-3
この程度か。
เยาะเย้ยเฉยเลย
ザナークドメインのキックオフで試合再開。
เอาไว้เบต้าขอโชว์อีกรอบ ผมทำคลิปไหนเกี่ยวกับเบต้าผมบอกเลยนะคลิปนั้นยอดวิวดีเสมอ นี่ยิงไกลไม่ถึงครึ่งสนามอ่ะ
Armed
มาดิ
シュートコマンド07
เดี๋ยว part นี้เอาเบต้าขึ้นปกอีกไหมเนี่ยฮะ เห็นทุกคนชอบเหลือเกินนะรวมถึงผมด้วยนะโอเค แซนเดอะคัตเตอร์ ปิ้ว จะว่าไปผมเอา เบิร์นมาก็ได้เตะแล้วกาเซลได้เตะแล้ว เอ็ดการ์ยังไม่ได้เตะเลยมันไม่พร้อมปะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ มาดิโอ้กระแทกกระเด็นเอาเว้ยได้เตะหน่อยครึ่งสนามครึ่งสนามเอ็กคาลิเบอร์เอ็กคาลิเบอร์มา ท่านี้ก็เตะไกลได้ส่วนใครที่เข้าใจผิดว่า ยิ่งไกลยิ่งแรงนี่ไม่ใช่นะครับมันแค่จะเสียแรงน้อยครับไอ้พวกท่ายิงไกลเนี่ย แต่ว่ามันไม่แรงเหมือนเบต้าไงมันไม่น่าเข้าอ่ะ เรียบร้อยมันตัดได้ แล้วบอลกลับมาได้ไงฮะมันตัดไปแล้วไม่ใช่เหรอวะฮะ สไลด์เอาเฮ้ย
任せて。
สไลด์
ここで試合終了。
จบแล้
勝利だ。息詰まる熱戦でした。実況は宮島陽介でした。
ว เรียบร้อยครับชนะไป 8-3 มันยิงเราได้3ลูกถือว่ามันเก่งมากแล้วนะครับทีม Zanark Domain เนี่ย จบไปแล้วสำหรับเกาะที่3เดี๋ยวจะเจอทีมพิเศษอีก2ทีมเลยนะครับ เป็นทีมจาก The Movie ทั้งคู่นะครับก็ โอเคได้700ได้ตังค์700แล้วก็ ปลดล็อกอะไรเยอะแยะเลยอ๋อ Mixi-max มิกซิแม็กโอ้โหมิคิ ชิมัคุสุนะครับมิคิชิแม็กสึ มาเราเริ่มด้วยนิชิโซโนะชินสุเกะได้มิกซิแม็กกับเล่าปีครับต่อไปก็คือ อะไรวะ นิชิกินะครับมิกซิแม็กกับซากโมโตะเรียวมะ ซูรุงิเคียวสุเกะมิกซิแม็กกับ โอดะเอ้ยไม่ใช่โอคิตะโชจินะครับนักดาบของชินเซนกุมินะ เฟได้มิกซิแม็กกับบิ๊กนั่นเองไดโนเสาร์บิ๊กแล้วก็ไทโยมิกซิแม็กกับคงเบ้งโอ้โห คินาโกะนี่ยังดาวไม่เต็มนะครับยังมิกซิแม็กไม่ได้ส่วนโทบุก็ยังดาวไม่เต็มมิกซิแม็กไม่ได้ แล้วก็ เทนมะครับเทนมะได้มิกซิแม็กกับกษัตริย์อาเธอร์แล้วคิงอาเธอร์นั่นเองทั้ง2ตัวเลยนะครับ ต่อไปก็คือชินโดกับคิริโนะนี่มีอยู่แล้วนะก็คือโอดะโนบุนากะแล้วก็โยนออฟอาร์คนะครับก็ เดี๋ยว part หน้าผมจะไปฝึกมาให้ได้ full team มิกซิแม็กนะครับแล้วจะเอาไปเจอกับทีมฝั่งตรงข้ามซึ่งคือทีมอะไร รอชมได้เลยนะครับเดี๋ยวมันก็จะปลดล็อกมาให้ดูแล้วเนี่ย <laughs> เย้ชนะมาแล้ว นี่แหละครับสนาม Destructure นะครับเป็นทีม Destructure นั่นเองของฟรานนะครับ ในเรื่องฟรานไม่ได้แข่งนะแต่ในเกมมันมีฟรานด้วยถือว่าดีมากนะครับอยากซื้อมาเข้าทีมนะถือเป็นตัวหนึ่งที่ Mixi-max ได้เลยอ่ะ ขอคัมภีร์3อันโอ้ยได้2อันโอ้โห Control กับ Speed แล้วก็อินาซึมะอะไรไม่รู้ ก็โอเคแล้วครับ part นี้ lag เกินนะผม ขอ ยังไม่เล่นต่อนะคือ อยากให้มันหาย lag ก่อนอะคือเอาไว้ part หน้านะครับ part นี้ขออภัยมากๆจริงๆนะก็สำหรับ part นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์แชร์คอมเมนต์และที่สำคัญกด Subscribe กันด้วยนะครับและก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยล่ะ